ที่ทางทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็ได้ส่งชุดพิสูจน์หลักฐานและชุด อี โอ ดี นะครับเพื่อเข้าเคลียร์พื้นที่ในเก็บกู้วัตถุระเบิดนะครับเข้าไปตรวจสอบพื้นที่ในบริเวณ ศูนย์ราชการอาคารบีนะครับซึ่ง เบื้องต้นเข้าไปได้เฉพาะในส่วนราชการที่เป็นของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับก็เข้าไปตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุต่างๆก็มี ส่วนราชการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติประกอบไปด้วยสำนักงานจเรตำรวจนะครับสำนักงานตรวจสอบภายในกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับแล้วก็กองกองตรวจคนเข้าเมืองหนึ่งนะครับพบ มีความเสียหายนะครับในส่วนของ ศูนย์ราชการก็มีห้องต่างๆนะครับที่มีร่องรอยการถูกงัดนะครับมีทรัพย์สินที่สูญหายเสียหาย หลายสิ่งด้วยกันนะครับ สำหรับในส่วนของกระทรวงการคลังนั้นครับเมื่อวานนี้ยังเข้าไปในบริเวณอาคารไม่ได้คงเข้าไปได้บริเวณรอบนอกเท่านั้นนะครับพบรถตู้ของทางราชการนะครับของทางกระทรวงการคลังเองและของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่มีร่องรอยนะครับได้รับความเสียหายมีร่องรอยการถูกงัดแงะนะครับซึ่งในส่วนดังกล่าวเหล่านี้นะครับก็ทางพนักงานสอบสวนจะได้มีการประสานงานกับผู้เสียหายครับเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับ
ตำรวจจราจรคอยอำนวยความสะดวกพี่น้องประชาชนรวมทั้งผู้ชุมนุมนะคะในช่วงการชุมนุมเมื่อวานที่ผ่านมานะคะก็ปรากฏว่านะคะชุดตำรวจช่างชุดเคลื่อนที่เร็วของจราจรก็ได้ช่วยนะคะช่วยเหลือรถยนต์ที่จอดเสียบนพื้นผิวจราจรได้หลายรายนะคะนอกจากนี้ค่ะตำรวจโครงการจราจรพระราชดำรินะคะได้นำหญิงนะคะตั้งครรภ์แก่ใกล้คลอดเนี่ยส่งที่โรงพยาบาลรามาธิบดี
Police also gave assistance to protesters whose vehicles were broken along the way.
ที่ราชการนะครับกรณีที่พบความเสียหายในศูนย์ราชการนะครับก็สามารถติดต่อพนักงานสอบสวน
นายกหนีม็อบจากสบ
พี่น้องสื่อสื่อมวลชนครับในส่วนของส
ตามพรบ.